อยู่กันที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตครับกับผมแอดวินบังวอตน็อกดาวน์ครับพาแฟนๆมาดูมวยคู่ที่สามของรายการครับคู่รองของรายการศึก มวยมันสนั่นเมืองครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นหนึ่งในคู่ที่น่าสนใจครับเป็นการปะทะกันระหว่างเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับฝ่ายแดง น้ำเงินเด่นผาด่างแดงแดงรถดี คู่นี้ต้องเรียนผู้ชมได้ทราบครับว่ามีการต่อน้ำหนักให้กันหนึ่งปอนด์ครับ เด่นผาด่างนี่ได้หนึ่งปอนด์ครับร้อยสิบ เพชรธันวาครับร้อยเก้าต่อหนึ่งปอนด์ต้องดูครับหนึ่งปอนด์จะมีผลหรือไม่ครับ เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยครับ วัยยี่สิบปีครับจากจังหวัดพังงา ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์ครับผลงานสามฟอร์มล่าสุดของเขาครับ แพ้คะแนนมังกรเพชร ทรายมูลสนุกเกอร์ขับครับแพ้คะแนนจิ๊กซอออโต้โมอาวัน ไฟล่าสุดกลับมาแจ้งเกิดได้ครับเอาชนะ ที เค โอ ยกที่สามปลายฟ้าสอแสงชัยที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ต่อกรเข้าวันนี้ครับเด่นผาด่างแดงรถดีครับวัยสิบหกปีเท่านั้นครับจาก จังหวัดหนองบัวลำพู ฟิตซ้อมอยู่ที่ ค่ายมวยธรรมศาสตร์คลองหลวงยิมครับ ผลงานสามฟอร์มล่าสุดของทางกางเกงสีน้ำเงินครับ ชนะคะแนนเพชรทวีชัยไฟเตอร์มวยไทย แพ้คะแนนฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมไฟล่าสุดก็ยังแจ้งเกิดไม่ได้ครับ แพ้คะแนนสิงห์อีสานออูอุดรที่เวทีมวยแห่งนี้แหละครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาความได้เปรียบก่อนชกคู่นี้ครับไอไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกทิพมวยครับ ให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ สามสอง นี่ครับดูครับเบียดไปเบียดมาครับหนึ่งปอนด์ของทางด้านเด่นผาด่างครับ จะทำงานหรือไม่ครับแข้งซ้าย สับศอกซ้าย โอ้ดังปั๊บเขามีเด้งเข่าขวา แข้งขวา โอ้วันนี้นี่มาดีเลยครับแข้งขวา แล้วก็หมดยกที่สามครับเดี๋ยวพักน้ำสักครู่เดี๋ยวตามเกมกันต่อ มาตามมาต่อเกมเวทียกที่สี่ครับคู่รองของรายการ เพชรธันวาแดงน้ำเงิน เด่นผาด่าง ตลาดหลักทรัพย์ก่อนไปตัวยกที่สี่ครับไอไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพักยกทิพมวยครับ พลิกกลับมาอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่สิบห้าช่วงตัว ต้องดูครับว่าเพชรธันวานี่สถานการณ์เป็นรองแบบนี้ครับ จะหาจุดเปลี่ยนของเกมแบบไหนครับลุยเข้าไปครับสับศอกซ้ายโดนแข้งขวา สับศอกซ้ายยัดเข่าซ้าย สับศอกซ้ายยัดเข่าขวา ที่ครับโอ้โหใหญ่อย่างเดียวไม่พอแข็งแรงด้วยครับเด่นผาด่างวันนี้ครับ ถีบสกัดไว้ โอ้โหโดนถีบ ลุยต่อไม่สนครับฟันศอกซ้าย เคาะซ้าย แข้งขวาอัดเข้าไปสับศอกซ้าย ถีบสกัดไว้เด่นผาด่าง นี่ครับก็พยายามจะใช้จังหวะสองโต้เนื้อเนื้อครับ คุมเกมผังเวลาไปเรื่อยครับ สับศอกซ้าย นี่โอ้ยสับศอกขวา นี่ครับก็พยายามทำเต็มที่ครับแต่ว่าทำไปแล้วทางด้านเด่นผาด่างไม่ยุบไม่สะเทือนครับ แต่ว่าประมาทไม่ได้ครับ เพชรธันวานี่มีศอกซ้ายครับจามแรงๆหนักๆครับ เสียบเข่าขวายัดเข่าขวาแล้วก็หมดยกที่สี่ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามกันต่อเกมทียกที่ห้ายกสุดท้ายครับคู่รองรายการ เพชรธันวาแดงน้ำเงินเด่นผาด่าง ตลาดหลักทรัพย์ก็ไปตัวยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ แอนไลน์ไทเกอร์เจ็ดหนึ่งหนึ่งมวยพยกที่มวยครับก็ยังอยู่ทางด้านมุมน้ำเงินครับได้เปรียบอยู่ร้อยห้าสิบช่วงตัว ตัวทางนี้ทั้งนั้นครับอาชีครับบนล็อกครับตะโกนมาเมื่อสักครู่นี้ถ้าพลิกสถานการณ์กลับมา เอาชนะได้ครับเอาไปเลยครับห้าแสนบาทครับสำหรับเพชรธันวา นี่ครับ แข่งโป๊กครับ เนี่ยน่าติดตามครับอนาคตไกลครับ เด่นผาด่างในวัยสิบหกปีเท่านั้นครับ ส่วนเพชรธันวาก็พยายามทำเต็มที่ครับวันนี้ครับต้องชื่นชื่นชมหัวจิตหัวใจครับ พยายามจะทำทุกวิถีทางครับแต่ว่าเบียดไปเบียดมานี่ ความใหญ่ความแข็งแกร่งของทางด้านเด่นผาด่างนี่ ดีเกินต้านจริงๆครับ นี่ ออกอาวุธแต่ว่าไม่สะทกสะท้านครับทางด้านเด่นผาด่าง รอระฆังดังนะครับตอนนี้ครับนี่ครับ
ใหม่ใช่ป่ะวันนี้ก็ได้สองคู่น่าจะลดแล้วนะครับเดี๋ยวลดค่าตัว สูงแล้วนะ แต่ว่าวันนี้ค่าตัวการคิวไม่พอระยะทางของเราเนี่ยทางอีกต้อง สิบวันน่าจะโคตรคุ้มแล้วครับ มา สี่วันโคตรคุ้ม ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วย ดูได้สมาธิดีได้สมาธิดีได้สมาธิดี ร่างกายร่างกายเราเดียวมาก เป็นเรื่อง เราก็เลยมาสู้มากกว่า จริงๆก็ว่าต้องตั้งเป้าถึงว่าเข้าไป เข้ามาแล้วก่อน จะเสียไม่ได้นะครับที่มีเป็น ไม่แต่สบายมากเลยคือ เราก็ลำบากเราไป
หมดยกสุดท้ายครับนี่ครับ น้ำใจนักกีฬาขอโทษขอโทษด้วยนะครับ รอกรรมการรวบรวมใบคะแนนชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับ ใบที่สอง ใบสุดท้าย เป็นปัญหาเป็นทางด้าน เด่นผาด่างแดงรถดีครับที่เอาชนะคะแนน เพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยไปแบบขาดลอยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ